โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวฮอนด้าชาวพีบีชาวเบชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปขำก่อนโดนตบ EP ที่ 10 นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับพี่เนี่ยจะไม่ได้มาตบกับดิวนะครับ ทุกคนก็คือใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้ เอาออกมานี่ทำอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ก็คือขำ
ให้ตี10 ทีเลยอะ
โอเคได้
พูดเล่นพูดเล่น
ก็คือผมเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมหาคลิปมานะครับ แล้วก็จะให้น้องดิวเนี่ยเป็นคนดูนะครับ ก็คือถ้าดิวขำเนี่ยก็จะโดนตีเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคน แล้ววันนี้นะดิวรู้ป่ะ พี่เนี่ยหาคลิปแบบเกี่ยวกับแฟนดิวมาล้วนๆเลย
ใครแฟนดิว
มีอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่พี่เปียก
ฮะ
ที่ไม่ใช่พี่เปียกก็นี่ไงคนนี้อ่ะ
คนไหนนะ
นี่ไงเนี่ย <laughs> เขาบอกเขาจะต่อยดิวอยู่แล้ว
น่ากลัวนะ
โอเค ก็คือมีทั้งหมด 15 คลิป ก็ทำให้ขำเลย พี่ก็จะให้ดิวตีตรงนี้ด้วย แต่ถ้าดิวขำดิวก็ต้องโดนโอเคป่ะ พร้อมยัง
พร้อม
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปแรกเลยนะครับ พร้อมไหม
พร้อม
โดนเลยนะ คือแบบไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ คือขำปุ๊บโดนเลย
โอเค
โอเคไหม
ได้
โอเคหนึ่งสองสามไป
ลิงอยู่ยกบน
เอา GTA ด้วย
ต้อง
เฮ้ย
เด็ก VIP
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงดิยังไม่
เห็นไหม
สมาธิเลย
ดูดิดิวดูแล้วด้วย อย่างนี้ต้องโดนนะ
ไม่
อ่ะพี่ให้พี่ให้พี่ให้อ่ะ
พี่คิงจะกวนไง
โอเคโอเคมาใกล้
ที่เท่าไหร่
ๆพร้อมยังดิว
แป๊บนึงมันเป็นอะไรเนี่ยโอเคก็หนูดูคลิปนี้ไปแล้วอ่ะ
ดูเคยดูที่ไหน
ใน TikTok หนูก็ขำไม่หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนพี่ดังใน TikTok แล้วเหรอ
ดาว TikTok เลย
อ่ะเร็ว
จะได้
ข้างเลยครับ
โดเนทเพิ่ม
ครับผม ถ้าไม่ทำตามไม่เคารพรุ่นพี่นะครับ โอ้ นุกเปิดประตูมา
ๆโอ้ดูดิดิวอ่ะ คือดิวขำไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นคือหนูโดนพี่คิงกวนหนูเลยแบบออกงี้เฉย
พี่ให้ทีหนึ่งมึงกดกูขนาดไหนมึงตีเลย กูทำโอ้ตีแค่นี้แล้วเวลาพี่ตีพี่ตีแรงนะพี่ตีเอาแบบหนูแค้นเลยนะ
ๆ เฮ้ยไว้หน้าน้องหน่อย
ไม่ไหวอ่ะคลิปที่สองนะ
ต้องเปิดเลยต้องเปิดเลย
เย้โคตรเท่มีหนวดมีเขาด้วย
ฟังกันก่อน
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
พี่คิงเราพูดบิว พี่คิงอย่าพูดบิวหนูดิ
เย้
พอแล้วเพื่อน
ไม่พี่คิงชอบพูดบิวอ่ะ
เอามันก็เป็น
ดูดิมีหนวดมีเขาอย่างนั้นอย่าง
เอามันก็ต้องพูดถูกไหมล่ะถ้าไม่พูดพี่ก็โดนไง
อ่ะโอ
โอเคไม่ไปตรงนี้
อย่าแรง
อันนิดเดียวนิดเดียวนะเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกแค่เนี้ย
โอเคต่อเลยนะ
เอาเลย
พอแล้ว
เอ้ยมัน
มึงไหว
5,555
คลิปที่3นะ
เอ้าตายแล้วเหรอไม่พูดแล้วเหรอเอ้าเมื่อกี้ดีใจอยู่เลยเอ้ากระจอกไอ้เหี้ย
วิชารุ่นที่5วิชารุ่นที่5เมษา
กระจอก
สว่าง ไปดิไอ้สวะ
นี่เจ้าเน่สั่งสาราคามุยแม่งเลย คนนะฮะรุ่นที่5
What the fuck อ่ะอันนี้ผมก็ไม่ขำผมหาไม่ได้ไงวะแรงๆเลย ได้ดิวโอเคถ้าหนูขำนะหนูโดนแน่ ต่อเลยนะ
อย่าเพิ่ง
ไอ้ดิวเป็นไร
โอเคพอละ
เป็นอะไร
เราเรียกว่าระบายออกไป
โอเคต่อเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราดูกัญชากัน
เราจะเข้าพุ่มผ้าไม่ได้ทุกคนเงินกำลังจะมา
ผม เลย
ครับขอบคุณมากครับ
มานานแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เน็ต
พ่อมึงผิดช่องผิดช่อง
หนูขำแล้ว
ติดตามกูจริง
ยังไม่เห็นฟัน
อ๋อไม่แต่หนูขำเลยเมื่อกี้นี่ถูกไหมโอเคอันนี้เดียวพอ อันนี้คลิปที่5แล้วนะมา ก็คือหนูโดนตีไป2พี่โดนตี1ไป
อย่าหัวร้อนครับพี่มาลีผมเป็นกำลังใจ
อะไรพ่อ
เสมอ FC อันดับ 1 วงการ
ฮัลโหลครับอะไรนะครับ
อย่าปิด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 ดิว
อะไรครับอะไรพ่อ
ดิวขำก่อนไอ้ดิวดูก่อน
อะไรนะครับ
อ่ะดูให้จบ
โอเคครับโอเคครับ
อีแหม่มกูดูมึงทุกวันเลยคลิปเก่า
วางสายไม่ได้
ทุกวันตอนที่ไอ้คิงด่ามึงอะหัวเราะ
ดูก่อนครับ
แม่งมาปวดคออะไรตอนนี้วะพ่อกูเหี้ยมาไอมันเป็นเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
ที่ผมอยากแนะนำ
มึงเงี้ยไม่หมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
สตรีมเกมเป็นสตรีมให้แหม่ม
มันเป็นอะไรของมันพ่อเขาส่งให้ซื้อยามึงก็หงุดหงิดไอ้เหี้ย
มันเป็นคนแบบนี้
มาดิวเอางี้ดิวติดพี่ไว้ทีหนึ่งแล้วกัน
โอเค
ติดพี่ไว้ทีหนึ่งนะ ดิวติดพี่ไว้คลิปที่6นะ
เดือนนี้มี30วันแต่พี่มาลีหล่อไปแล้ว35วัน
โอเค
เพราะพี่หล่อเกิน
เจ็ดดูคำคมบาดใจ เดือนนี้มี30วันแต่พี่หล่อไปแล้ว35วันเพราะพี่หล่อเกิน
กูเห็นฮีแหม่มแล้วตาลอยไว้เยยคำคม
อะไร
ติดไว้ทีหนึ่งนี่นานเลย
ก็หายถูกไหมแต่จริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมดูในกล้องอ่ะดิวยิ้มด้วยเห็นฟันด้วย
ไม่หนูยิ้มเพราะว่าพี่ขำไงแล้วหนูก็เลยยิ้มสะใจ
โอเคอ่ะคลิปที่7
โอ้โห ไอ้เย็นแม่แบนแม่งไอ้สัตว์
ดิวขำ
ไม่หนู
ดิวขำไม่แต่ดิวขำดูดิ
หนูกันได้
ดูดิโคตรโกงอ่ะ
ไม่คนดูก็เห็นว่าเมื่อกี้หนูกันได้เอ้า
ดิวโกง
ไม่เมื่อกี้หนูกันอย่างเงี้ย
ไม่แต่ดิวห้ามปิดปากอันนี้คือไม่เอาเดี๋ยวดิวเก็บมือไว้อ่ะดิวเก็บมือไว้ข้างล่าง
โอเค
เก็บมือไว้ข้างล่างแล้วดูแต่อันนี้นะห้ามดูกล้องห้ามมองกล้อง อันนี้คือไม่เอานะเพราะว่าดิวขำไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยคือดิวขี้โกงเอา
แต่พี่คิงขำมีเสียงกว่าหนู
พี่ขำได้เพราะพี่เป็นคนหาให้ดิวห้ามขำโอเคไหมเอามือข้างล่างมือข้างล่าง ไม่เอาไม่เล่น เอามือข้างล่าง
ได้
โอเคห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดนนะ
อยากด้วยจิ๋มเด็ก อุ้ยเฮียหน้ายังเขาสวัสดีครับลุง
ลุงพ่อ
พี่คิงอะ
หนูติดพี่ไปทีนึงนะ
เมื่อกี้พร้อมกันนี่
อะไร
เมื่อกี้ขำพร้อมกัน
พี่ก็บอกว่าพี่ขำได้เพราะพี่ดูคลิปนี้แล้วพี่เป็นคนหา
แต่หนูก็ตีพี่ได้
ไม่เกี่ยวเนี่ยเห็นไหมไม่เข้าใจกฎกติกาคือพี่เนี่ยเป็นคนดูคลิปเป็นคนหาคลิปนี้ไว้ให้หนูและหนูห้ามขำแต่สุดท้ายแล้วหนูขำหนูก็ต้องโดนทีนึงติดพี่ไว้ทีนึงโอเคไหม เอามือไว้ข้างล่าง
เว้ย
ข้างบนเนี่ยมันก็ไม่มีใคร
มีดูสแกนนี่มี
ก็ดูข้างบนก็ดูข้างบนดิมันอยู่
มีอ่ะมันอยู่กับเราเนี่ยมันอยู่
แล้ว
เดี๋ยวชอบเล่น Free Fire ด้วยใครดูนะผู้ชายเล่น Free Fire เก่งชอบ
แล้วรอกูด้วยเพื่อนเดี๋ยวกูไปหา อาจจะเป้า ไปแล้ว
ลูกพ่อแม่ไม่ลูกพ่อแม่จะตาย
ไอ้กูล่วงว่ะโอ้ยยันแม่มึงยิงเฮ้ยมึงรีบยิงทำไมวะไอ้คิวโอ้ยยันแม่ตายคนแรกอีกแล้ว
หายกันถูกไหม
โอเค
อันนี้คลิปที่10นะต่อไปคือตีเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ไม่ได้แล้วคลิปที่10นะ
เดี๋ยวกูเองกูไหว
กูชอบมันไม่ได้อย่างเงี้ยเขาห้าวอย่างเงี้ย โคตรเท่เนาะเดี๋ยวกูเอง
ไม่ต้อง
เล่นกับเราแล้วแบบแบกเราได้
รักไว้ เฮ้ยกูตั้งไอ้บอลไม่ได้วะ ไปช่วยกูด้วยเลย น่ะแล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
เอาก็พี่บอกไหวอะ
ไหวพ่อกูพูดตอนไหน
เอาโอ้โหอะไรอ่ะเอา โอ้ได้ มันเริ่มแรงขึ้นแล้วดิวได้โอเคต่อเลยนะ11
โอเค
ยังดาว TikTok ดูดิ เดี๋ยวดูจบเลยดูจบเย้ทำไม เดี๋ยวไม่จะติด TikTok เลยนะเนี่ย นี่นะนี่นะหมอลำนี่ อะไรอยู่ดู โคตรเท่เท่จริงไหมอย่างเงี้ย เย้นี่ได้คน
พอแล้วเพื่อนพอครับ
คือคลิปเนี้ยผมจะบอกให้ทุกคนเต็ม TikTok ตอนเนี้ยเพื่อนผมอะปกติพวกที่ยอด sub แบบล้านล้าน2 ล้านอะใน TikTok อะยังไม่เท่าคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยผมดูอะ7-8 ล้านวิวอะใน TikTok โคตรดังตอนนี้เพื่อนผมมาเป็นดาว TikTok แล้วนะครับ
มีคนเอาไปเต้นตามด้วยนะแต่ไม่มีใครเต้นเหมือนสักคน
มานี่ครับมานี่ไม่ต้องพูดได้ครับมานี่มานี่มานี่คำเฮีย
ข้างนี้บ้างเฮ้ยแต่มึง
บอกให้ละกัน
โอเค
ต่อไปเลยนะ
สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ รถไฟ
เย้
เที่ยวในฟาร์ม
ท่าลำมวย
ทางในฟาร์ม
ไอ้นี่มันมีท่าเดียว เดี๋ยว ลองดูเนี่ย เดี๋ยวคนใหญ่
ดีเต้นคน
ดูดิผมเห็นอะคือดิวไม่ได้ดูกล้องอะดิวไอ้ดูดิวไม่ดูเนี่ยดิวหันไป
หนูดูหนูหันแต่หนูดู
ดูดิโคตรโกงอะ
หนูดูอยู่
อ่ะดูไม่ได้ดิวต้องดู ด้านเน่ด้านเน่นะ
โอ้อย่างนั้นนี่
โอ้ดูดิ
โกงอะไรไม่ได้โกง
คือดิวโกงอะผมพูดเลยว่าดิวโกงดิวโกงดิวโกง
คนในก็เห็นว่าแบบดิวหันแต่ดิวก็
ไม่ต่อไปต้องดูตรงนี้ต่อไปต้องดูตรงนี้
โอเคได้
ห้ามหลับตาโอเคที่13นะ
3
ดิวเต้นดิวเต้นเหมือนกันดิ เร็วเฮ้ย พี่ตาเต้นเลย เย้เย้ ชอบไหม
ยำช้างน้อย
ชอบไหม ชอบไหม
ฮะชอบไหมสักเหรอ
เออชอบไหมเต็มหลังเงี้ยโคตรเท่
เต็มหลังด้วยนะอย่าให้มีที่ว่าง
อันนี้คือยังไม่เต็มหลังใช่ไหม
โคตรเท่
เย้แล้วเราพี่ดาว
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะจะผ่านไปเลย ผ่านจบตัวจากตัง โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คืออันนี้คลิปเป็นคลิปผัวน้อยของน้องสาวผมนะครับก็คือพี่มาลีไงเอางี้สมมติถ้าพี่มาลีเนี่ยเอานี้พูดกับตรงจากปากเลยนะถ้าพี่มาลีเนี่ยมีตังค์ประมาณ5 ล้านมาขอหนูไปพี่ให้เลยยกให้5 ล้าน ดีไหม
ไม่ดี
ดี
เขามีแฟนแล้ว
เผื่อเขาโสดไงเขาโสดปุ๊บเดี๋ยวสมมติถ้ามาลีเอาตังค์มาให้พี่5 ล้านเนี่ยพี่ขายเลยน้องอ่ะเอาหน่า5 ล้านเอาเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเอาไป4พี่1พอ
ไม่อะ
เดี๋ยวพี่โทรหาเพื่อนพี่เลย
ไม่เอา
โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ